เข้าได้อยู่เข้าได้อยู่
เข้าได้ยังมาวันที่สองกันเลยนี่กูได้จดหมายหน่อย บอกไปให้ไปหาเขาอยู่ทะเลสาบเอ้ยอยู่ทะเล
อืมใส่น้ำเปลืองแค่บักกู
<laughs> ฟาร์มมึงไง เนี่ยมันบอกให้ไปหาอยู่ทะเลสาบก่อนหาโมงนี่พาไปพาไป
ไอ้
เควสไงมึงเห็นจดหมายหน่อยป่ะ
อยู่ไสก็ยังบ่ทันเห็นอยู่
จดหมายหน่อยมึงอ่ะบ่มีบ่
ปลูกและเก็บ
ทำ กำลังถางป่า
บ่มีกูบ่มีจดหมายน้อย
บ่มีบ่เฟซมึงขึ้นบ่
บ่
มึงขึ้นหรือว่ามึง
นั่นนี่ไม่ใช่กล่องจดหมายของคุณเอากูมาเปิดอยู่เรือนมึง
ผิดเงื่อนมึงมาเปิดเงื่อนเงื่อนมึงนี่นี่กล้องมึงเนี่ย
อืมไม่มีจดหมายในตอนนี้
เอาคือบ่มี
เฮ้ยนี่อิหยังวะ
เนี่ยมึงจำบ่ได้บ่ไอ้นั่นน่ะ ตู้เพาะโรงเพาะชำไงโรงเห็ดมึงโรงเห็ด
ขึ้นบนบ่ล่ะนี่
มันให้ไปทะเลสาบก่อนหกโมงแลง
เอารูเขารูมีรูวะ รูหยังนี่
ถามไง จำบ่ได้บ่รำลึกความหลังไง
ไปไปขึ้นบนบ่จะไปทะเลสาบไป
มันบอกให้ไปก่อนหาหาโมงแลงเลยไปแรงกูเหลือว่ะไป
ทันอยู่ดอก เฮ้ยแต่ว่าอีมันคือน้อยแท้วะ
มาแล้ว พกจอบมาแล้ว มันมีหนอนว่ะมาแบบไอ้ขี้กระเดือนว่าอยู่วะดับไฟ จุดไฟ
เออไปลาวอิหยัง
สอง สองชาย
อู้แถวนี้คืออยู่ แคบแต่แถวนี้
สองชายในเต็นท์เดียวเราไหวแค่นอนไง จุดเปลือง ดับไว้ ดับไว้มันเปลือง เดี๋ยวกูมาคุยกับยาเลนก่อน กลับมาใจะเย็นเพื่อนโอ้ ตองมึงยืนตกป้ากับลุงเลยวะ กูกำลังแต่อยากว่าตองมึงยืนตกปลากับลุงเลยวะสวัสดีน้องชาย
ปลากินเหยื่อยากแรงวะ
ไม่ไม่ อิหยังวะ เรามาเขามาใหม่ยินดีที่ได้เจอคุณนะสมาชิกกลุ่มคนใหม่ของเมือง
โอ้แล้วครับ
เฮ้ย บอกพยายามผ่อนคลายบอกออกออกทะเลไป เป็นเดือนแล้วนะ
ปลาหยังวะ
ซิมรสชาติของทะเลมึงได้ปลาซาดินอยู่วะ
ได้ปลาซาดีน
อืม มันแบบเราออกทะเลไปแต่ได้ปลาดีๆมาขายเยอะแยะเลยได้เก็บได้เงินพอซื้อเบ็ดคันใหม่
ตัวละจักบาทวะปลา
แล้วก็นี่ก็คือเบ็ดคันเก่า
ตกเอาอีกจักโตกันนะ
เบ็ดตกปลาคันเก่า มีเงินซื้อเบ็ดคันใหม่มึงออกทะเลไปมึงซื้อเบ็ดอะไรแค่แสนเนาะมึงก็ยังออกทะเลไปเป็นเดือนขนาดนั้นวะ ชีวิตฉันคือการตกปลา โอ้ได้เบ็ดอันเก่าดีใจจังเลย
โอ้โหตกยากแรงปลาหยังวะ
ได้เบ็ดไปไผ่ปะ สุดยอดไปเลย
ปลาตัวนี้ตกโคตรยาก
โชคดีนะไอ้น้องชาย
เย็ดเข้โอ้ยปลาซาดีน
ไปปะ ตกเบ็ดปลาทุกชนิดมันนะ
อื
ไปละบาย มีหยังก็ซื้อขายได้เด้อเนาะขอดูครับพี่ ถ้ามันไม่กินก็ขายไปนะ มาแหละเดี๋ยวพี่ซื้อปุ๊บ นี่ยืนสูบปุ่นซิกาได้ซาลายมา
อิหยังนี่ ซิว สลาย
ต้องได้ซาลาย กูกำลังยืนปุ่นซิลุงกำลังยืนปุ่นซิกาอยู่ เฮ้ยจู เอ้าเสียงมึงดังวะว่าแต่เสียงกูดัง
อุ้ยอย่าหลุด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  เฮ้ยเฮ้ยมีหอดกล้อง
ปลาตัวแรก
อุ้ยอย่าหลุด
ปลาตัวแรกในชีวิต
ดู
โอ้ได้ซันฟิช ก็ยังทิ้งดีวะ
โคตรลุ้นเลยครับผมโคตรลุ้น
เอายังทิ้งดีวะว่าไม่ยังทิ้งเนี่ยว่าไม่ยังอยากทิ้งเลยวะตอนนี้
อุ้ยอย่าบอกเลยอิหยังอ่ะ
อ่าเม็ด ต้องกระเป๋าเต็มบ่วะ
ฮะ
กระเป๋าเต็มอยู่บ่
เต็มว่ะ
ไปใส่ดีเฮ้ยปลากูอะเมื่อกี้ เอากูทิ้งปลาเฉยเลย โน่จบแล้ว กลับไปนอนแล้วบอกว่า เออนี่ครับครับกล้องไงต้องครับกล้อง
อ๋อเฮียนไว้นี่คือใหญ่แท้วะ
เพื่อนกู
เอ้าคือใหญ่กว่าหมู่วะ
กูเป็นโหดไง เนี่ยเนี่ย ปุก หนึ่งกล่องต้องมีกล้องเรามีกล้องเรา
ซื้อใส่กล่อง
กูได้กล้องละหนึ่ง
มึงซื้ออยู่ไส
ครับเอาไงมึงนี่เอไอขายอย่างเดียวหรอมึง
กล่องใช้ไม้ห้า
ขอไฟกันแล้วกัน
โอเค
กองไฟเอาไว้ใส่ดีวะ ไปกลายเป็นซูลูน นี่ตรงบ้านกูมีความสว่างสวัยเปรี้ยงป้างสว่างสวัยกางเกงในลายคิตตี้เคยได้ยินวะ
ว่าบ้านกูเรือนกูบ่มีอิหยังแบบ
เฮ้ยในเมล็ดละ
อันนี้เลยว่ะ
มึงกับอันนั้นที่ล่ะเอาไฟไปลงทีละ คูดสลายเลยแต่ว่าปลูกเม็ดเดียวมาเข้ามาได้วะ มันสิเที่ยงคืนแล้วจะต้อง เอ้า เอียวะ
บ่บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
ต้องตรงติงเลย
อาวุธ แล้วก็เอ้าหินเหรอสโตนสิบ
ปลูกต้นไม้ไว้ได้ด้วย
อ่ะ
ปลูกรีบอกต้องไว้ด้วยว่า ขายปลา ขายยังอีกดิขายแต่ปลาละโอเค กองกูดิ
ใช้กล่องกูกล่องมันขายหม้องเดียวกันบ่นี่
กองมันขายเงินไผเงินมันไงเพราะว่ามึงบอกว่าเอาเงินไผเงินมันไงกูก็เงินไอ้ตีนึงแล้วกลับบ้านไปนอน
เอ้า
มันข่าวพยากรณ์อากาศนะ
อู้เสียชื่อได้การเชื่อมต่ออะไรเนี่ย
มันบ่เสถียรหรือเปล่ามึงต้องเป็นโฮสเองมึงละตอง
จั่งใดล่ะ
ให้มึงตั้งเป็นหัวห้องไงมึงเป็นโฮสไง ได้ป้าสามสิบบาท
ออกใหม่ติซั้น
แม่น วันที่สาม
กูกำลังคาบกล่องได้
เออนะแล้วกูออกก็ได้สัน
เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าเพิ่งออก
มันจุดจุดไฟในเฮือนได้นำเลย นี่มันคือขึมวะฝนตกวะกูว่าแล้วฝนตก อ๋อกระเป๋า มันกระเป๋าเพิ่มซองได้ อยู่ไสนี่มายัง
กำลังกำลัง
เคลียร์ฟาร์มก่อนจังหน่อย เฮ้ย
อันนี้เรือนไผ
นี่ปักได้วะ โอ้
เรือนไผนี่
บ่ฮู้เฮือนแบบกูสร้างห้องไว้ไงกูสร้างไว้หลายคนไง
โอ้แปลว่ามีสามเรือนเลยตินี่
แม่น บ่แม่นเฮือนกู
กูสิปักไว้ให้เบิดเลย ให้กลับมาอีกรอบหนึ่งมันสว่างเบิดเลย
ต้นไม้นะ ไปไสต่อนี่ไปไสต่อ
มันเสียงหยังฮ้อง น้ำครับเอาอยู่ไสวะน้ำ
น้ำก็เอาอยู่บ่อไง
โอ้แบบไกล
มึงสิเอามาหยังน้ำต้นอันนี้มันหดให้มึงเหรอ
บ่ตอน มื้อที่ฝนบ่ตกไง
นี่แหละมันก็อยู่หม้องหน้าเรือนกูละน้ำมึงมึงสิอยู่ในฟาร์มเนี่ยบอกไปไสแล้วบ่ต้อง
ขึ้นบนบ่ล่ะ
ขึ้นไปหยัง
โอ้ยมันมีคนอยู่เทิงบนเทิงเทิง
มันบ่ทันมาไง มึงต้องสร้างอะไรจะทำใหม่ๆได้แล้วต้องไปซื้อเมล็ดปะมีคนเงินเจ็ดสิบบาท
โอ้หม้องนี้เขาหลอนเบิดเนาะหม้องนี้เนาะ
<laughs> เอาเตรียมพื้นที่สำหรับทำฟาร์มเนาะ
ขึ้นบนขึ้นบน
ไปแล้วบ่มา ไปหาหยังของป่าบ่ แล้วใจคอมึงสิถางทิ้งกันเบิดอีหลีบ่นี่
บ่บ่บ่เอาบ่เอา เดี๋ยวกูเอาอันนั้นมาปักอยู่นี่ก่อน
เอาตองคือบ่เก็บอ๋อเก็บแล้ว
อืมต้องมีดอกอันนั้นเนาะมันเป็น เออมาในดอกอันนั้นเอามาให้กู
ดอกไหนบ่แม่นดอกอันนี้
เออกูจะเอามาเฮ็ดเทียน
เฮ็ดหยัง
กูจะมาเฮ็ดเทียน
จักอัน
อันเดียว
อ๋ออันเดียว ไปไปไหน
บ่ได้วะ สองอันสองอัน
อย่าคุย เอาไป
กูสิเข้าไปปิด ดับไฟในเตาก่อนวะ
ดับไฟอย่างไม่ต้องดับก็ได้
เอาไฟไว้เรือนกูสิว่าจั่งใดล่ะ
มันบ่ไป มันบ่มีระบบไฟเหมือนกันโอ้ย พาขึ้นบนขึ้นบน
ไปไปไป อ้าวโต๊ะมันคือวาบวะ
ตัวมึงกับเพิ่งว่าเพื่อนว่าเน็ตมันเป็นเน็ตแหละ
เออเอาเอาเอา
เน็ตไฟบ่ดีกันนี่ว่าเน็ตกูแท้ๆเลย
สาหร่ายมาให้
วันที่ฝนตก
เอา
เนี่ย
เนี่ยสาหร่าย ไปใส่อันนี้
สวัสดี ไม่ใส่
ขนอุ่นๆนี่เป็นการทำความสะอาดตัวที่รู้สึกดีเลยแหละ
เปิดไฟจุดไฟให้เราเนี่ยจุดไฟข้างสายฝน
เอาไป
มึงต้องเอาหัวถั่วไปให้เราเดี๋ยวเราเขียด ลงมากลางลงมากลาง
เอาลืมบ่เอาวะ
เฮ้ยเนี่ย เจอกระเทียมป่ะโอ้นี่เขากำลังสางกันอยู่ไม่ต้องเลย
เอา แล้วลืมบ่เอานี่
มันจะมาตกปลาอะไรอยู่นี่
อ่ะมึงลงตัวไหนมึงลงทางไหนนี่
นี่เนี่ยกูตกปลาอยู่ ตกปลาอยู่ตกปลาอยู่ ได้แล้ววะเดี๋ยวปลาดุกมาวะ
สิบเค ขอขอเสียไปให้เราหรือเสียไปให้เฒ่านะ
กูมีกระเทียมอยู่เลย มันเป็นหอมปลาหัวหอม กูหลอนเสียงมึงบนเขาหูกู
ตกง่ายไปปานนี้ปลาหยังว่าปลาดุกบ่
มีปลาดุกนำบ่วะ ปลาเขียว
เฮ้ยปลานี่อีนั่นมันอยากได้
อีไหน
อีลูกเจ้าของร้านขายของอะอีหัวสีม่วงอะ
อืมเดี๋ยวกูเชื่อไปให้มันเอง กูได้ทาน ต้นไม้เอาทิ้งเบิด ไปเรียบร้อย ไปหาสาว หาโมงครึ่งแล้วท่านได้ยังอยู่
เอาซั่นเอาอีกตู้ก็ได้ไป
มึงก็ติดก่อนกูเอามึง
แม็ก
โอ้โจจ้าโคล่ามัด
โจ้า
<laughs> มาทานดอก เดี๋ยวกูทานนะมึงโยนลงน้ำไป
ปลาหยังวะเนี่ยวะ
โจจ้า กิน
ปลาคาร์ฟ สองจุดห้านิ้วปะ
สองจุดห้านิ้วไปใส่
ลงไสล่ะลงขึ้นบน
ลงล่างขึ้นไปหาไผ
เอาขึ้นไปเบิ่งเทิงเทิงไงเราสำรวจเทิงๆขึ้นมานี่นี่
กูไปเบิ่งแล้วมันอันนั้น เดี๋ยวกูเอาหัวหอมมาให้ลุงก่อน
นี่เท่านี้แล้ว ตีอันนี้มาตีซอยนี่
เอากลัวผิด <laughs> กินกินเอง มันโมเมนต์อันนั้นมันเป็นอันนี้ระยะเวลามันเดี๋ยวมันตีแล้วมันสิบอกเท่าอีกทีนึง ไม่ โอ้ย สวัสดีสวัสดีเนี่ยทักทายเซบาสเตียน ดอกไม้โอ้โหบ่ได้พระธาตุบักตองว่ะ
นี่ เซบาเออบักนี่ล่ะบักล็อกพันล็อกโอ้โหเซบาสเตียนนายหล่อนะเนี่ย
ชาวล็อก
โอ้จักว่าหยังมันก็ทางไปไอ้นี่เว้ย
ไปไส ข้างล่างซ้ายบ่
ซ้ายมือซ้ายมือ
อ๋อบ้านป่านั่นแม่นบ่ เฮ้ยเต่าบ่ได้มาเบิ่งป้ายเต่ามึงเลยไปใกล้แล้วมึงอะ
แม่น บ้านป้าขายงัวน่ะ
เฮ้ยมันมีภารกิจอู้นี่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 
ขายงัว
สวัสดีอาบิเกล มันมักปลาอีกบ่ตองกูบ่หันให้มันวะ
อาบิเกลหุบเขาท่ามกลางสายฝนดูน่าสนใจมากขึ้นเลย ใช่เหรองั้นเอาปลาอันนี้ไปนะ
มันต้องการเออ
บอกเราหน่อยสิว่าเราควรเอามันไปทำอะไรเอ้าอีบิเกลบ่ชอบ
ให้กิน กูรับ เควสไปก่อน มีเงินเจ็ดสิบบาทเฮ้ยเขาไปหาหมอไอ้เหี้ยหมอปิดว่ะ
นี่ดีนี่ดีนี่ นี่ กิลลี่ได้เก้าสิบบาท คิลลี่มันมันอยากได้อิหยังนี่ ปลา
ปลายังอ่ะ
ปลาหยังไง บ่ฮู้
เฮ้ยต้องขนม
เอารับไปก่อนก็ได้
นมนม
บ้านหมอก็ปิด
ปิดแล้วกินนมปะ เด็ก
ไปใส่ไปใส่ไปใส่ไปคุยขยะอยู่ซ้ายมือไป
กูคุยแล้ว อ๋อสักสายท่านได้ไปคุย อย่าเพิ่งเอียงวะสัก มึงคือเอียงกันเดี๋ยวมึงฟังกันว่าคุยกับยายเลยนะ เอาตองรุดอีกแล้ววะ
เอ้า
เรียบร้อยขยะนี่เป็นของกูผู้เดียวเฮ้ยโคลาจ้าจ้ะ กระเป๋าเต็มว่ะ มันหลุดเลยนะตกลงจังไดเป็นโฮสต์บอหรือว่าจังได เขาไม่ได้ปะ
ได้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 
กูสิเขานอนอะไรเนี่ย
กูขออันนี้มึงได้บ่นี่อันเมล็ดสีเหลืองๆมึง
เอาทีละ ขายยังดีวะ โอเคขายสำนันละไปดูพยากรณ์
นอนมันต้องนอนพร้อมกันบ่นี่
บ่นะ
มึงลองนอนมึงติล่ะ
นี่อย่างเทศโมโล พรุ่งนี้แดดออกสดใสกูนอนแล้วเด้อเรียบร้อยเอา
นอนสินอน
นอนนอนสองคนวะ
จันทศิลป์จมผ้าห่มไปแล้วโอเค